โอ้ท่านผู้ชมทางบ้านส่งคำถามทางไลน์ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวค่ะ ควรจะวางใจอย่างไรให้ไม่ต้องห่วงเพื่อนจนทุกข์ไปด้วย เมื่อเพื่อนทำผิดศีลข้อสาม สิ่งนี้ทำให้หนูรู้สึกหงุดหงิดโมโห บางทีทั้งสงสารทั้งชังเพื่อนของหนู และผู้ชายคนนั้น หนูจะออกจากทุกข์ได้อย่างไรคะ หนูควรเลิกคบเพื่อนไหมคะ นะกราบขอบพระคุณอาจารย์หมอเขียวค่ะอ๋อ เราก็ปรารถนาดีแล้วก็บอกไปนะปรารถนาดีต่อเพื่อนแล้วเราก็ใช้ศิลปะ นะใช้คำพูดใช้ศิลปะใดๆที่บอกว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรเป็นประโยชน์เป็นโทษเท่าที่เรามีภูมิเท่าที่เพื่อนเขารับได้ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นถ้าเขาไม่ฟังก็ต้องปล่อยวางนะก็ต้องปล่อยวางไป ก็ อย่างที่ พระพุทธเจ้าท่านก็ยังตรัสว่าถ้าเขากิเลสหนามาก นะเขาอยากได้สิ่งนั้นแรงๆอยากได้อะไรแรงๆหรือเวลาไม่ได้แล้วก็โกรธแรงๆโมโหแรงๆขณะนั้นเป็นขณะที่สอนไม่ได้ ต้องให้ทุกข์สอนเขาแทน นะเท่านั้นเอง นะสอนไม่ได้ต้องให้ทุกข์สอนแทน นะถ้าบอกแล้วเตือนแล้วทำทุกอย่างแล้วก็เขาไม่ฟังเขาไม่เอา นะเราไม่ใช่สัตบุรุษของเขานะตอนนั้น ก็ให้ทุกข์สอนเขาแทนเท่านั้นเอง นะเราก็ไม่ต้องไปคบกับคนผิดศีลหรอกถ้าผิดศีลเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกอย่าคบคนพาลคนที่ผิดศีลอย่าไปเสียเวลา อาจารย์ถึงบอกว่าอย่าเสียเวลากับคนกิเลสหนาที่ขุนไม่ขึ้น พอเราเสียเวลากับถ้าเราเสียเวลากับคนกิเลสหนาที่ขุนไม่ขึ้นเราก็มันเป็นวิบากร้ายต่อเราต่อผู้อื่น นะก็ไปคบคนดีคนอื่นที่มีศีลดีกว่าอย่าเสียเวลาเลยกับคนกิเลสหนาที่ขุนไม่ขึ้นมันมีเยอะในโลกใบนี้เยอะแยะไปหมดเราไปคว้าไม่ไหวหรอกเยอะแยะไปหมดปล่อยเลยปล่อยวางให้ คนเหล่านั้นไปตามวิบากของท่านไปตามยถากรรม ไปชดใช้วิบากไปเรียนรู้ทุกข์ให้พอ เขาทุกข์พอแล้วเขาถึงจะกลับมาตอนนี้เขาทุกข์ยังไม่พอเขาไม่กลับมาหรอก เหนื่อยเปล่าๆถ้าทุกข์ไม่พอบอกเต็มที่แล้วทุกข์ไม่พอเนี่ยเราช่วยเขาไม่ได้เราเมตตาเบกขาแล้วก็ปล่อยไปเลย นะอย่างนั้นดีกว่าแล้วไปคบคนที่มีศีลดีกว่า น่า นั่นแหละดีที่สุดแล้ว นะ อ้าวโอ้โหยังไม่ได้ไปข่าวไปอะไรเลยนะเนี่ยนะ เอาทางเอาทางบ้านกันนะท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็ไปถึงข่าวแล้วก็จบเนาะนี่ท่านผู้ชมทางบ้านบอก นะคุณจาก เฟซบุ๊ค หมอเขียวแฟนคลับคุณพวงบุปผาหนูรัก กราบคารวะอาจารย์ค่ะชีวิตไม่ค่อยดึงคนอื่นหรือดึงเหตุการณ์ไกลๆมาเกี่ยวข้องกับตัวเองก็เลยไม่ค่อยสุขไม่ค่อยทุกข์เพราะคนอื่นหรือเหตุการณ์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวเอง แต่จะเอาเหตุการณ์มาสอนตัวเองแบบนี้เรียกว่าอุเบกขาหรือว่าไม่ใส่ใจคนอื่นคะกราบขอบพระคุณค่ะ นะ อะไรเนี่ยผัสสะข้างนอกมีเฉพาะตอนที่ทำงานผิด ทุกข์อาจจะแรงหน่อยแต่พอกลับบ้านก็ไม่เอาทุกข์กลับ มาด้วยกราบสาธุค่ะอ่าก็ปฏิบัติอย่างนั้นนะ ก็เอาที่กระทบเรานี่แหละเป็นหลัก เอาที่กระทบเราเป็นหลักนี่แหละไกลๆก็รับรู้ไปเท่านั้นเองรู้บ้างไม่รู้บ้างก็ได้ตามตามความเหมาะควรตามการประมาณ แต่ตัวหลักๆตัวที่กระทบเราเป็นหลักนี่แหละแล้วก็เอาเอาตัวนี้เรามาล้างทุกข์เรา นะเป็นหลัก นะจึงจะถูกต้องนะ มันก็ต้องวางวางไปบ้างไปรับรู้ทั้งหมดปวดหัวตายพอดีนะเสียพลังไปหมดก็เอาที่กระทบเราจริงๆแล้วก็ตรวจว่า มันมีทุกข์อริยสัจไหมแล้วกำจัดตัวนี้แล้วก็จบที่ตรงนี้ นะคุณสุคนศิลปะบวร ก็เพราะเมื่อเราเจอผัสสะต่อสิ่งใดแล้วเราเกิดเวทนาสุขทุกข์ใดๆ คือถ้าสุขก็ไม่เพลิดเพลินไปถ้าเจอทุกข์ก็รีบตัดออกถ้าหลงคิดผิดก็ให้รีบถอนความคิดนั้นออกก็จะอยาก ก็จะอยากไม่ยึดนะก็จะอยากไม่ยึด และเกิดทุกข์ในใจต่อ นะ นะ ไม่ยึดและเกิดทุกข์ในใจต่อไปค่ะสงสัยไม่เกิดทุกข์ก็คือนั่นแหละนะถ้าเราเราก็จะถอนความอยากออกไปได้ก็ได้ถูกนะถ้าเขียนมาอาจจะ พิมพ์พิมพ์ตกตกหล่นหล่นตกหล่นหน่อยนะแต่ก็คิดว่าเข้าใจนะอ่านไปนี้ก็น่าจะเข้าใจความหมายก็คือเราก็จะหมดอยากนั่นแหละหมดอยากหมดยึดนั่นแหละ หมดอยากหมดยึดแล้วก็จะหมดทุกข์แต่ถ้าอยากถ้ายึดต่อมันก็ทุกข์ต่อหมดอยากหมดยึดมันก็ไม่ทุกข์ นะ คุณสุภารัตน์ เจอผัสสะทุกวันได้ล้างกิเลสทุกวันค่ะอาจารย์ โชคดีที่ได้ฟังธรรมจากอาจารย์ทุกวันค่ะไม่โกรธไม่เกลียดใครเพราะเข้าใจว่าเป็นวิบากเราทำมาอุเบกขาตรวจใจแล้วไม่ทุกข์ กิเลสก็แพ้เราไป เองสาธุฟังธรรมทุกวันได้ปัญญาพ้นทุกข์ทุกวันค่ะอ่าดี อยู่กับคุณแม่สอง อ่าโอ้คุณแม่สองคุณแม่สองเป็นยังไง นะคงใส่อยู่กับคุณแม่สองคนนะ ถูกคุณแม่ติทุกวันทุกเรื่องค่ะคุณแม่คือผู้มีบุญคุณจริงๆค่ะเออแสดงฟังเข้าใจนะทีนี้ นะชักฟังเข้าใจแล้วเนี่ยเออถูกติถูก ทำอะไรอะไรนะ ทั้ง หน้าไม่ถูกใจเราบ้างเนาะ นะติแล้วก็มา นอติถูกแล้วก็มาแก้ไขสิใช่ไหมติผิดเอามาล้างใจ เอาประโยชน์ได้ คุณแม่คือผู้มีบุญคุณจริงๆค่ะอาจารย์ฟังอาจารย์คุณแม่ติ ทุกวันนี้คุณแม่ดีขึ้นแล้วค่ะอ๋อเห็นไหมเราอุเบกขาได้หมดวิบากก็ดีขึ้นแล้วนะ อ่าเพราะคุณแม่กำลังไปรับวิบากกรรมของตัวเองอยู่ค่ะ น่าเราบอกใครสอนใครไม่ได้บอกตัวเองสอนตัวเองก็พอแล้วนะคะอ่าใช่ใช่นะ อ่าขอบพระคุณอาจารย์และพี่ๆจิตอาสาทุกท่านค่ะอ่าตกลงถูกต้องแล้วนะ ยูทูป หมอเขียวทีวีคุณยุพิน สุรศรีศรี คุณ ภัทรสุธีวโรดม จริงทุกอย่างค่ะเอาตัวเองครอบครัวให้รอดก่อน แล้วค่อยหาทางทีหลัง และช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปสู้ๆค่ะขอให้รอดปลอดภัยขอบคุณค่ะอาจารย์หมอน่าดีฟังเข้าใจดีแล้ว คุณ ศิลป คุณศิลปะระพายาวงศ์ ศิลปะระพายาวงศ์ กราบคารวะอาจารย์ค่ะปกติหนูทานสองมื้อแบบสบายๆค่ะ ไม่กินจุบจิบเลยแต่ฝึกทานมื้อเดียวจะกระท่อนกระแท่นมากค่ะช่วงนี้คนอิสลามถือศีลอดหนูเลยตั้งศีลถือศีลอดไม่ทานตลอดวันจะทาน เช้ากับ หก หกโมงกับเย็น ห้าโมงรู้สึกดีค่ะอ้าวฝึกไปนะอะไรที่รู้สึกดีฝึกไป นะนั่นแหละอ้าวฝึกไปฝึกฝนกันไป ดี นะ โอ้เอามาฟังข่าวกันหน่อยเนาะฟังแบบจรวดจรวดนะฟังข่าวในโลกกันเอาข่าวพวทก่อนกันแล้วกันนะ ข่าวพวททันเหตุการณ์เมื่อห้าพฤษภาหกสี่นะเราก็ทำแนวกันน้ำพอเพียงตรงมักน้อยตรงหน้าโรงช่างนะ นี่แหละนะตรงปฏิสันฐาน นะ นี่แหละช่วยกันคนละไม้คนละมือนะโอ้ชุมชนเราเจริญทุกวันอาจารย์ว่า แก้ปัญหากันทุกวัน พัฒนากันทุกวันเจริญทุกวันนะปัญหาต่างๆก็จะน้อยลงเบาลงไปเรื่อยๆเพราะเราไม่ได้สร้างปัญหาเพิ่ม มีแต่ลดปัญหามีแต่พัฒนามันก็มีแต่ดีขึ้นดีขึ้นนะของเราปัญหาก็มีแต่จะน้อยลงนะสิ่งดีก็จะมีแต่มากขึ้นมากขึ้นเท่านั้นแหละนะ นี่ที่สาวปีไปช่วยกันโอ้สนุกสนานนะดูภาพกันไปแล้วนะ อ้าวนี่ผลผลิตนะ จาก สวนป่านาบุญสี่โอ้โหขนุนขนุนโอ้ออกดกเชียว นะบางกิ่งหักเลยว่างั้นโอ้ อันนี้ ผลผลิตจากบ้านจิตอาสา นะ บ้านน้ำหมูยโสธรข้าวโพดลูกน้ำลูกฟัก ยาวหัวปลีค่ะนะส่งเป็นครั้งแรกให้อาจารย์และหมู่มิตรดีได้ชิมผลิตผลทางภาคอีสานบ้างค่ะสาธุค่ะอ้าวอนุโมทนานะ <laughs> โอ้โห เนี่ย ส่งผลิตผลมาภูผาฟานาม พี่นกเรือนแก้วนะก็อ้าวส่ง ผลิตผลกสิกรรมไร้สารพิษนะมาโชว์มา สื่อสารเป็นกำลังใจกำลังปัญญาให้กับพี่น้องว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลกนะอ้าวเราช่วยกันทำดี